ครับหลังจาก นำเมล็ดข้าวดีดนะครับ มาหมักในน้ำหมักจุลินทรีย์ย่อยสลายเทนเดอร์ เป็นเวลา 5 วัน ตัวเมล็ดข้าวดีดนะครับ จะเละ เน่าเปื่อยยุ่ยจนกลายเป็นวุ้นเลยครับ ถ้าเละแบบนี้ก็จะไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ในนาข้าวได้อีก ตัวเทนเดอร์นะครับ สามารถกำจัดข้าวดีด ข้าวเด้งหญ้าวัชพืชได้ทุกชนิดนะครับในนาข้าว สามารถย่อยสลายตอซังฟางข้าว จนกลายเป็นปุ๋ย ในนาข้าวได้ 100% ครับ และยังแก้ปัญหาโรคข้าวมอตอซัง แก้ปัญหาโรครากเน่ารากดำ ในนาข้าวได้ครับ